ครับวันนี้ครบรอบ สิบ ปีเหตุการณ์สึนามิพัดถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยนะครับมี หก จังหวัดที่ได้รับผลกระทบมีผู้สูญเสียชีวิตและสูญหายนับหมื่นคนแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับญาติของผู้เสียชีวิตทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศก็ร่วมกันจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์ สิบ ปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งมีการวางดอกไม้แล้วก็ช่วงค่ำนะครับนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปร่วมงานจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณอโนไทยสกุลทองรายงานจากอนุสรณ์สถานสึนามิจังหวัดพังงาคุณอโนไทยเชิญครับ
ค่ะคุณบัญชาคุณโมไนคุณอุมาพรค่ะบรรยากาศที่อนุสรณ์สถานสึนามิตแปดหนึ่งสาม ในวันนี้นะคะก็มีการจัดพิธีรำลึกเหตุการณ์สึนามิครบรอบสิบปีนะคะซึ่งวันนี้ก็มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเดินทางมาเป็นประธานในพิธีค่ะ บรรยากาศที่อนุสรณ์สถานสึนามิเรือต่อแปดหนึ่งสามอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะที่ในวันนี้ได้มีการจัดพิธีครบรอบสิบปีภัยพิบัติสึนามิเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ ดังกล่าวนะคะและก็สดุดีบุคคลรวมถึงหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศที่ให้ความช่วยเหลือโดยตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ได้ต้อนรับคณะทูตานุทูตพร้อมผู้แทนระดับสูงจากประเทศต่างๆที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้จากนั้นนะคะพลเอกธนศักดิ์ได้นำคณะทูตานุทูตวางพวงมาลาบริเวณหน้า อนุสรณ์เรือต่อแปดหนึ่งสามนะคะเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตซึ่งก็ได้รับพวงมาลาพระราชทานจากสมเด็จพระราชาและพระราชินีจากประเทศสวีเดนมาร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยและพลเอกธนศักดิ์นะคะก็ได้นำคณะทูตานุทูตและว่าผู้แทนจากต่างประเทศต่างๆนั้นร่วมชมนิทรรศการจากการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกองทัพบกสภากาชาดไทยซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับ การ ไว้อะไรในการจำลองเหตุการณ์ต่างๆนะคะรวมไปถึงนะคะ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงภัยพิบัติเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเตือนภัยและการเตรียมความพร้อมของไทยในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงการฟื้นฟูหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้นะคะทางกองทัพบกเองก็ได้มีการสาธิตสถานการณ์จำลองเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นด้วยโดยทุกภาคส่วนนั้นนะคะมีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติจากนั้นนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะโดยได้กล่าวคำอาลัยแด่ผู้ที่สูญเสียว่าจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามินะคะทำให้ได้ตระหนักและตื่นตัวเพื่อเรียนรู้การป้องกันลดความสูญเสียที่เกิดจากภัยพิบัติและเตรียมความพร้อมรับมือภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้นะคะจึงขอรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในครั้งนั้นและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยและครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคน จากนั้นนะคะก็มีการอ่านบทกวีโดยศาสตราจารย์ปริชาติสถาปิตานนท์นะคะซึ่งก็เป็นผู้สูญเสียครอบครัวในเหตุการณ์สึนามิดังกล่าวและนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ทำพิธีจุดเทียนรำลึกครบรอบ สิบ ปีนะคะพร้อมกับมีการบรรเลงบทเพลงพิเศษเพลงกอดฉันไว้โดยวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพด้วยค่ะ ค่ะและบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะจะเห็นว่าบริเวณอนุสรณ์สถานเรือตอแปดหนึ่งสามนั้นนะคะก็ยังคงมีประชาชนนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติและก็ผู้ที่เป็นครอบครัวของผู้ที่สูญเสียนั้นนะคะทยอยกันมาเดินทางยังคงมา ร่วมไว้อาลัยและก็รำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ